สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะเปิดใจเลยนะฮะว่า ผมต้อง ย้ายไปอยู่ฝั่งต่อเต่านะครับเป็นความจำเป็นนะฮะแล้วก็ ด้วยการตัดสินใจแล้วนะครับผมก็คิดว่าฝั่งต่อเต่าเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า หลายคนนะถ้ามาดูแค่หัวข้อเนี่ย ก็อาจจะด่าแล้วนะครับยังไม่ได้เข้ามาดูในคลิปนะครับ ก็คงจะด่าว่าทำไมผมถึงย้ายฝั่งนะครับ ทั้งที่ ก็อยู่ฝั่งลุงพลมานานนะครับ แต่ว่าทำไมอยู่ๆย้ายฝั่ง แล้วเป็นทนายความเนี่ย ทำแบบนี้ได้หรอ แต่ว่าผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับ หรือว่าหลายคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเลยก็ตามนะครับผม ก็อาจจะตำหนิผมได้เช่นเดียวกันนะครับว่า ทำไมผมถึง เหมือนกับว่า อยู่กับลุงพลมานานเนี่ย แล้วทำไมไปหักหลังลุงพล แล้วจะมีการแฉหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าไอ้เรื่องแฉเนี่ยครับผมคงไม่ทำหรอกนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าผมจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งไหนๆก็ตามนะครับ ไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย คงไม่เอามาแฉนะครับผม แต่เหตุผลที่ ผมอยากจะคุยในวันนี้นะครับที่ผมย้ายฝั่งเนี่ย เพราะว่าลุงพลเนี่ยครับ แกพูดเองนะ ว่าแกก็เป็นคน ไม่ได้แบบว่า นิ่มๆเหมือนที่ เห็นออกไปนะครับปรากฏตามสื่อนะครับ แกก็บอกว่าแกก็เป็นคนโผงผางนะครับ เป็นคนชัดเจนนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งตอแล้วเนี่ย ผมว่าฝั่งตอก็ชัดเจนนะฮะ แต่เขาไม่ได้โผงผางนะครับ เวลามีอะไรเนี่ย ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆพูดจา นะฮะ ผมก็ดูแล้วอะถ้าให้เชียร์ระหว่างลุงพลกับฝั่งตอเนี่ย ผมเชียร์ฝั่งตอมากกว่านะครับ เพราะว่า ป้าแตนเนี่ยแกก็พูดนิ่มๆนะครับเวลามีอะไรเนี่ย แกก็พูดนิ่มๆนะครับเวลาจะด่าใครแกก็นิ่มๆนะครับต่อเต่าก็คือป้าแตนเนี่ยแหละนะฮะ ป้าแตนแกก็อยู่เบื้องหลังลุงพลมาตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าผมจะเชียร์ลุงพล หรือว่าเชียร์ป้าแตนก็ตามนะครับคือ ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เป็นความสำเร็จของลุงพลนะถึงแม้ว่าผมจะเชียร์ป้าแตนเยอะไปหน่อยนะครับไม่ได้เชียร์ลุงพลเนี่ยแต่ว่าป้าแตนเนี่ยก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลุงพลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ช่วยกันทำมาหากินนะครับลุงพลก็เดินหน้าทำมาหากินเรื่องนึงนะครับป้าแตนก็ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้านะครับ ก็คงไม่มีอะไรมั้งครับถ้าหากว่าผมจะเชียร์ป้าแตนมากกว่าลุงพลนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ดีนะครับอันนี้ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหยอกๆนะครับอย่าโกรธกันนะครับก็หวังว่า จะไม่โกรธกันนะครับก็ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับหยอกๆนะครับ Love FC ทุกคนสวัสดีครับ